ครับ สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับ เมื่อวานนี้ตลาดเงินตลาดทุนมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ เราจะเห็นในส่วนของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของบอนด์ยิลด์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะสั้น พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะ สั้นอายุ 2 ปีเนี่ยถือว่าเป็นพันธบัตรที่มีการจ่ายผลตอบแทนในระดับที่ค่อนข้างไวนะครับ ก็มีการทะยานขึ้นแต่ระดับ 0.394% สูงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนของปี 2020 นะครับ ทั้งนี้ถ้าเราไปดูพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี หรือว่าระยะยาว ซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน ดันกลับปรับตัวร่วงลงหรือว่าสวนทางกันนะครับ บอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีเนี่ยอยู่ที่ระดับ 1.526% นะครับ ร่วงลงสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยมองว่าทิศทางแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจในระยะสั้นของสหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการดีและก็กระเตื้องขึ้น แต่ภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะยาว อาจมีสัญญาณของการชะลอตัวและก็ drop ตัวลงนะครับ ความเห็นในลักษณะดังกล่าวมาจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐมีสัญญาณแนวโน้มการเร่งขึ้นของทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็มีการคุมเข้มในส่วนของนโยบายการเงินทำให้นักลงทุนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกระแสการคาดการณ์ต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ทั้งนี้เนี่ยเราเห็นได้จากในส่วนของบอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีนะครับ จากกราฟสะท้อนให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวของบอนด์ยิลด์ที่ย้อนหลังไปประมาณ 5 วันทำการติดต่อกัน เริ่มมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง การร่วงลงของบอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการปรับฐานและก็อ่อนตัวลง จนหนุนให้ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ทะยานแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ และก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่พยุงและก็หนุนการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่ปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับทำให้หลายคนประเมินแล้วก็มองว่า ต้นทุนในการดำเนินกิจการของภาคธุรกิจต่างๆ น่าจะมีต้นทุนในการกู้ยืมเงินมาลงทุนลดลงนะครับ สัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับเข้ามาพยุงทิศทางและก็แนวโน้มตลาดเงินตลาดทุน ให้มีสัญญาณของการเริ่มฟื้นตัวและก็ดีขึ้นในระยะสั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการคาดการณ์ในระยะสั้นกับในระยะยาวต่อทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่มีความขัดแย้งกันนะครับ ก็อาจจะทำให้การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยยังคงมีความผันผวนในระยะเวลาอันใกล้นะครับ ทั้งนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมดอกเบี้ยระยะสั้นถึงมีการปรับตัวขึ้นทำไมดอกเบี้ยระยะยาวจึงมีการสวนทางเกิดขึ้นนะครับ สวนทางขยับขึ้นมา เพราะว่านักลงทุนมองครับว่าการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐน่าจะส่งผลให้การเติบโตของภาวะเศรษฐกิจในระยะสั้นกับในระยะยาวเนี่ยมีความแตกต่างหรือมีการเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับ ก็เลยทำให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นกับระยะยาว เริ่มมีการผันผวนหรือว่ามีการสวนทางกันขึ้นมานะครับ แต่สิ่งที่นักลงทุนโฟกัสหรือจับตาก็คือบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนทางนี้ดูง่ายๆถ้าบอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีร่วงลงหรือปรับตัวลดลง จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่หนุนในส่วนของตัวราคาทองคำให้ขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถ้าไม่ต้องอยากจะดูอะไรมากให้มันซับซ้อนก็ดูบอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีก็ได้เป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนนะครับถ้า บอนด์ยิลด์ปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงทองคำก็จะขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับทั้งนี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับเราจะเห็นจากรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC นะครับซึ่งเป็นการเปิดเผยรายงานการประชุมประจำวันที่ 21 และก็ 22 กันยายนคณะกรรมการ FOMC ส่วนใหญ่สนับสนุนให้เฟดเองมีการคุมเข้มนโยบายการเงินก็คือการเริ่มปรับลดวงเงิน QE จะเริ่มเมื่อไหร่การประชุมครั้งถัดไปจะเกิดขึ้นวันที่ 2 และก็วันที่ 3 พฤศจิกายน เฟดเองเริ่มส่งสัญญาณครับว่ากลางเดือนพฤศจิกายนหลังจากการประชุมของเฟดเสร็จสิ้นน่าจะมีการปรับลดวงเงิน QE เป็นอย่างเร็วที่สุดแล้วก็อย่างช้าที่สุดน่าจะเกิดขึ้นในช่วงของกลางเดือนธันวาคมดังนั้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาหรือว่าในช่วงกลางเดือนพฤศจิกากลางเดือนธันวาคมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้รายงานการประชุมของเฟดระบุชัดเจนนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มปรับลดวงเงิน QE ลงโดยเริ่มจากการปรับลดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลลง 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนจากปัจจุบันมีการซื้อในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐวงเงิน 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับนอกจากนี้เฟดก็จะมีการลดการซื้อตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยใช้เป็นหลักประกัน ในการจดจำนองหรือเราเรียกกันว่าสัญญาตัว MBS นะครับปกติ MBS เนี่ยเฟดเองมีการซื้อในรายเดือนประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็จะลดลงต่อเดือนประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมๆแล้วทั้งในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ตัวสินเชื่อตราสารหนี้ที่มีการจดจำนองหรือ MBS รวมๆกันต่อเดือนเนี่ยเฟดจะลดลงประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะถูกถอนหรือถูกลดออกไปนะครับดังนั้น ทำให้หลายคนประเมินแล้วก็มองครับว่าภาวะการเติบโตหรือขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการชะลอในส่วนของความร้อนแรงลงนะครับในระยะเวลาอันใกล้ แล้วก็ในส่วนของระยะยาวเนี่ยภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจของสหรัฐก็น่าจะกลับเข้าสู่เสถียรภาพดังนั้นประเด็นเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่ตลาดเริ่มซึมซับแล้วก็ รับปัจจัยไปแล้วในระดับหนึ่งก็เลยเริ่มกลับมาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวต่อทิศทางตลาดเงินตลาดทุนในช่วงนี้นะครับ นอกจากนี้ครับความวิตกกังวลต่อสถานการณ์แนวโน้ม เงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจเริ่มมีสัญญาณของการคลี่คลายแล้วก็บรรเทาเบาบางลงนะครับแม้ว่าจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคประจำเดือนกันยายนต้องย้ำว่าเดือนกันยายนคือตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนที่ผ่านมานะครับมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้แล้วก็ตัวเงินเฟ้อหากเทียบเป็นรายปีขยับขึ้นมาถึงระดับ 5.4% ในเดือนกันยายนนะครับสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวขึ้นในเดือนกันยายนที่ผ่านมามาจากราคาน้ำมันดิบที่มีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ ถัดต่อจากนี้ไปหลายคนเริ่มมองครับว่าทิศทางเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมีสัญญาณของการชะลอในส่วนของการทะยานขึ้นตามทิศทางราคาน้ำมันดิบที่อาจจะชะลอตัวลงนะครับโอเปกมีการเปิดเผยในส่วนของการประชุมนะครับพบว่ามีการคาดการณ์เกี่ยวกับความต้องการน้ำมันดิบทั่วโลกในปี 2021 ลดลงนะครับทางนี้เนี่ยมีการประเมินเอาไว้ว่ามีความต้องการน้ำมันดิบในปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ 5.8 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าความต้องการน้ำมันจะเพิ่มขึ้นถึงระดับ 5.96 ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งการปรับลดการคาดการณ์หรือในส่วนของตัว demand ของตัวราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลงนะครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เริ่มกลับมากดดันราคาน้ำมันดิบให้ชะลอความร้อนแรงนะครับอย่างไรก็ตาม โอเปกยังมีการคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบตลาดโลกในปีหน้าน่าจะเพิ่มขึ้นลดลงจากการคาดการณ์ของปีนี้อยู่ที่ระดับ 4.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากการคาดการณ์ก่อนหน้าในเดือนกันยายนนะครับการประเมินและการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการน้ำมันดิบที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงและก็ปรับตัวลดลงต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ในช่วงก่อนหน้านะครับสัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลต่อแนวโน้มภาวะเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงลบต่อภาวะเศรษฐกิจของโลกและก็ส่งผลกระทบต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจในหลายประเทศเพราะว่าหลายคนมองครับว่าถ้าราคาน้ำมันดิบทะยานแล้วก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนให้เงินเฟ้อมีการทะยานแล้วก็เร่งตัวขึ้น น้อย มากกว่าการขยายตัวหรือการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของการขยายตัวของทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งถ้าเงินเฟ้อมีสัญญาณ ของการขยับแล้วก็เร่งตัวขึ้นมากๆ มากกว่าการขยายตัวหรือการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของเศรษฐกิจนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกดดันการลงทุนในตัวตลาดหุ้นในหลายประเทศและก็น่าจะเป็นปัจจัยกลับมาหนุนและก็พยุงทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับดังนั้นอาจจะต้องดูว่าเงินเฟ้อกับการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของโลกมีทิศทางเป็นอย่างไรนะครับก็จะส่งผลต่อการลงทุนในทองคำและก็ตลาดหุ้นได้เช่นกันครับ ทั้งนี้หากเรามาดูปัจจัยในประเทศของไทยบ้างนะครับล่าสุดเลยในส่วนของทางสบคก็มีการรายงานจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่นะครับพบว่าวันนี้เองตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อกลับมายืนเหนือ 10,000 รายนะครับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 11,276 รายยอดผู้เสียชีวิตกลับขึ้นมาเหนือร้อยอีก1ครั้งนะครับก็ขึ้นมาที่ระดับ112 รายนะครับสัญญาณดังกล่าวทำให้หลายคนจับตาแนวโน้มการเปิดประเทศหรือการต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับว่าจะสามารถดำเนิน ไปได้ตามแผนของที่รัฐบาลมีการตั้งเป้าเอาไว้ไหมนอกจากนี้ยังมีการจับตาดูการประชุมของสบคชุดใหญ่ที่จะมีการหารือกันนำเสนอในส่วนของแนวทางการปรับเปลี่ยนโซนสีในส่วนของการควบคุม เขตโซนต่างๆในส่วนของการควบคุมการระบาดของโควิด -19 นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าสีแดงจำนวน 29 จังหวัดแล้วก็ควบคุมสูงสุดสีส้ม 24 จังหวัดนะครับก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดในส่วนของโซนสีแล้วก็เขตในส่วนของการควบคุมลงนะครับนอกจากนี้จะมีการลดในส่วนของช่วงระยะเวลาเคอร์ฟิวลงก็คาดการณ์ว่าจากเดิมเนี่ย 4 ทุ่มถึงตี 4 อาจจะมีการปรับลดลง ในช่วงระยะเวลาเคอร์ฟิวก็คือเป็น 5 ทุ่มถึงตี 3 นะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมก็เป็นสัญญาณของการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นรวมทั้งอาจจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับแนวโน้ม การประกาศมาตรการให้ 10 ประเทศที่สามารถเดินทางเข้าไทยโดยไม่ต้องกักตัวนะครับน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับแนวโน้มและก็นโยบายดังกล่าวมากยิ่งขึ้นสัญญาณดังกล่าวเรามองครับว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับหากการประกาศของสบคชุดใหญ่มีความชัดเจนแล้วก็ยังคงมีการผ่อนคลายในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับทางนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะทำให้ทิศทางตลาดหุ้นโดยเฉพาะ Set50 Index Future S50 Z21 มีสัญญาณของการขยับแล้วก็แกว่งตัวขึ้นได้ต่อแนวโน้มและโมเมนตัมน่าจะมีสัญญาณของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในทิศทางที่ค่อยๆขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าราคาน้ำมันดิบที่เริ่มชะลอตัวลงหรือเริ่มปรับตัวลดลงนะครับอาจจะทำให้ดัชนีขยับหรือดีดตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตัวซีรีส์ Z21 ตอบรับปัจจัยบวกไปแล้วในระดับหนึ่งเกี่ยวกับมาตรการการผ่อนคลายแล้วก็การเปิดประเทศนะครับทางนี้ YLG ให้แนวรับบริเวณ 980 ถึง 973 จุดนะครับถ้าตัวซีรีส์ Z21 อ่อนตัวและย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับแรกในโซน 980 นะครับแนวโน้มและโมเมนตัมมีลุ้นที่ดัชนีจะขยับขึ้นไต่ระดับไปที่แนวต้าน 994 ถึงระดับ 1,000 กับ 3 จุดนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดแนวรับแรกในโซนระดับ 980 จุดลงมาจะมีแนวรับสำคัญในโซน 973 จุด เป็นกรอบหรือเป็น channel ที่เขา breakout ในส่วนของทิศทาง sideway down ในช่วงก่อนหน้าขึ้นไปได้นะครับ ถ้ายังสามารถยืนอยู่เหนือกรอบที่เป็น channel ในส่วนของทิศทางขาลงหรือทิศทาง sideway down ในช่วงก่อนหน้าได้ ก็ยังน่าจะทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกยังไม่เสียไปนะครับ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนสามารถเข้าซื้อที่แนวรับ 980 973 Stop Loss หรือตัดขาดทุนเท่าหลุด 973 นะครับ ทยอยแบ่งปิดสถานะทำกำไร โดยให้แนวต้านแรกที่ระดับ 991 ถึง 994 นะครับ แต่ถ้าผ่านได้สามารถถือต่อไปรอขายในส่วนของระดับสูงสุดของตัวซีรีส์ Z ในรอบที่ผ่านมาบริเวณ 1,000 กับ 3 จุดได้นะครับ มาดูในส่วนของตัว Single Stock Future นะครับ วันนี้แนะนำในส่วนของหุ้นของบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน อมตะดำเนินธุรกิจพัฒนานิคมอุตสาหกรรมทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ โดยมีกลุ่มบริษัทดำเนินให้บริการในส่วนของการรองรับสาธารณูปโภค ในการขายน้ำและก็ขายไฟฟ้าให้กับนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ทางนี้การเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แล้วก็การผ่อนคลายมาตรการการควบคุม โควิด -19 นะครับ น่าจะทำให้มียอด ชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาทำธุรกิจ หรือมีการทำในธุรกรรม ในส่วนของในประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่น่าจะกระตุ้นและหนุนให้ยอดโอน หรือว่ายอดขายพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมของตัวอมตะนคร มีสัญญาณของการเติบโตแล้วก็ฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของภาครัฐบาลเองก็มีการประกาศมาตรการดึงการลงทุนจากนักลงทุนชาวต่างชาติ ให้เข้ามาลงทุนในไทยนะครับ คาดการณ์ว่านโยบายดังกล่าว น่าจะเป็นปัจจัยหนุนให้ยอดขายของอมตะเติบโตในไตรมาส 4 จนถึงต้นปี หรือกลางปี 2022 นะครับ นอกจากนี้อมตะยังได้รับประโยชน์จากเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้น เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวหรือขยายตัวขึ้นค่อนข้างเร็ว จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาที่ดินมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ตามทิศทางเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นด้วยนะครับ นักลงทุนบางคนก็จะมีการเข้ามาถือครองในส่วนของที่ดิน เพื่อเป็นการป้องกันเงินเฟ้อหรือการด้อยค่าของเงินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของอมตะมี backlog หรือมีโครงการในมือนะครับประมาณ 2,051 ล้าน คาดการว่าจะทยอยขายแล้วก็รับรู้รายได้ภายในปีนี้ประมาณ 50-60% นะครับ ในส่วนของยอดขายนิคมอุตสาหกรรมในประเทศเวียดนาม ก็มีอยู่ประมาณ 212 ไร่นะครับ คาดการว่าจะทยอยโอนรับรู้รายได้ภายในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ประกอบกับประเด็นสงครามการค้าที่มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ระหว่างสหรัฐกับจีน ภาวะขาดแคลนพลังงาน ในจีนนะครับน่าจะทำให้เกิดการโยกย้ายฐานการผลิตจากทางฝั่งจีนเนี่ยเข้ามาสู่นิคมอุตสาหกรรมในเวียดนามแล้วก็ในไทยนะครับซึ่งลูกค้าโดยส่วนใหญ่ของอมตะก็จะเป็นลูกค้าชาวจีนนะครับดังนั้นอุตสาหกรรมต่างๆของคนจีนที่มีการย้ายในส่วนของฐานการผลิตน่าจะทำให้อมตะนครได้รับประโยชน์จากประเด็นดังกล่าวเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้เนี่ยแนะนำให้ดูในส่วนของแนวรับแรกนะครับในโซน ระดับ 20 บาท 20 สตางค์ถึงระดับ 19 บาท 90 ตังค์ครับถ้าอมตะนครสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือโซนแนวรับแรกได้นะครับแนวโน้มและโมเมนตัมของอมตะน่าจะมีการไต่ระดับขึ้นไปหาแนวต้านในโซนระดับ 21 บาท 30 ถึงระดับ 23 บาท 50 นะครับตามการรับรู้รายได้ของยอดโอนหรือยอดขายในส่วนของตัวนิคมนะครับแต่ว่าถ้าแรงขายค่อนข้างมากยืนไม่อยู่เหนือแนวรับแรกนะครับมีแนวรับสำคัญที่ห้ามหลุดหรือเป็นโซนปลอดภัยในส่วนของการเข้าสะสมระยะกลางระยะยาวอยู่ที่ระดับ 17 บาท 80 สตางค์แล้วก็เป็นจุด stop loss และตัดขาดทุนสำหรับฝั่งซื้อด้วยนะครับก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนในส่วนของตัวอมตะนครสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นของทางฝั่ง YLG Future ครับตอนนี้ YLG Future ก็ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงตั้งแต่สัญญาแรกสูงสุด 80% ถ้าเป็นในส่วนของตัว Set50 Index Future นะครับค่าธรรมเนียมการซื้อขายเพียงแค่ 15 บาท Go Online Future ค่าธรรมเนียมการซื้อขายเพียงแค่ 40 บาทนะครับการทำ Block Trade ค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 0.07% แล้วก็การเทรด USD Future ในตลาด TFEX ค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 5 บาท 50 ตังค์นะครับนอกจากนี้ลูกค้าในตลาด TFEX สามารถทำการเทรดตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในต่างประเทศได้แล้วนะครับตอนนี้สามารถเทรดในส่วนของทองคำโคเมกในส่วนของตลาดหุ้นดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของดอลลาร์สหรัฐตัวน้ำมันออยล์ในตลาด NYMEX คริปโตเคอเรนซีอย่างเช่น Bitcoin แล้วก็ Ethereum ก็สามารถเทรดได้นะครับถ้าสนใจก็สามารถเปิดบัญชีกับทาง YLG Future เพื่อเทรดในส่วนของตัว CME Group ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของทิศทางและก็แนวโน้มของตัวราคาทองคำกันหน่อยดีกว่าครับในส่วนของแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำถ้าเราดูจากกราฟนะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าราคาทองคำมีการทะยานแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาในช่วงวันนี้นะครับในช่วงที่ตลาด TFEX ปิดไปทางนี้เนี่ยส่วนหนึ่งราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากบอนด์ยีลด์10 ปีที่ร่วงลงในส่วนของดอลลาร์ที่ร่วงลงนะครับประกอบกับแรงซื้อทางเทคนิคหลังจากราคาผ่านกรอบและก็ channel ที่เป็นแนวต้านย่อยขึ้นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูจากกราฟในระยะกลางราคาทองคำยังมีรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down นะครับจะเห็นว่าระดับสูงสุดแต่ละจุดเนี่ยยังคงลดลงอยู่แล้วก็ราคาทองคำมีการพยายามขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญแนวต้านจิตวิทยาในโซน 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งการขยับหรือการปรับตัวขึ้นไปชนในส่วนของระดับดังกล่าวยังไม่ได้มีแรงซื้อมากพอทำให้ราคาเกิด การ breakout หรือการผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้นะครับ อาจจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระยะสั้น ทั้งนี้เนี่ย หากนักลงทุนที่ยังไม่ได้มีสถานะหรือยังไม่ได้มี position นะครับ แนะนำให้ดูในส่วนของโซน 1,796 ถึง 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไป ไม่สามารถทำ new high ใหม่เหนือ 1796 เป็น high เมื่อวาน และ 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นกรอบหรือเป็น channel ของทิศทาง sideway down และเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ แนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ถ้าต้องการลงทุนระยะสั้น ก็หาจังหวะเข้าซื้อคืนเมื่อราคาปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับ แนวรับแรกให้บริเวณ 1,777 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นกรอบหรือเป็น channel ที่ราคาทองคำเขาสามารถ breakout และผ่านขึ้นไปได้ จังหวะการวนลงมาอีกครั้งแล้วไม่หลุด 1777 นะครับ น่าจะทำให้ราคาสามารถเคลื่อนไหวทรงตัวในระดับสูง แล้วก็มองว่าเป็นแค่แรงขายทำกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่า ถ้าราคาเกิดหลุดในส่วนของ 1,777 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะมีแนวรับถัดไปบริเวณ 1,764 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าราคาไม่หลุดเนี่ยเรายังมองว่าทองคำอาจจะพยายาม ขึ้นไปวนทดสอบในส่วนของกรอบและก็ channel ที่เป็นทิศทาง sideway down ในระยะกลาง หรือโซน 1,700 ไปปลาย 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าหลุด 1766 ราคาก็มีโอกาส อ่อนตัวและปรับฐานลงต่อ ซึ่งมองแนวรับถัดไปเนี่ยก็จะอยู่บริเวณ 1,750 1,740 ปลายๆเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมา อาจจะต้องจับตาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านกรอบที่เป็น channel ของทิศทาง sideway down ในระยะกลางเนี่ยราคาก็อาจจะแกว่งตัวในรูปแบบของสามเหลี่ยมที่แคบลง หรือว่ามีลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาเพื่อสะสมกำลังอีกครั้ง ดังนั้นแม้ว่าราคาทองคำจะดีดตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นแรง ยังคงเน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้น แบ่งขายออกมาก่อน ถ้ายังไม่ผ่าน 1,800 นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้ามีแรงซื้อมากพอนะครับ แล้วราคาเกิดขึ้นไปยืนเหนือกรอบและก็ channel ที่เป็นทิศทางขาลง ด้านบนหรือโซน 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ ใครที่เปิดสถานะขายไว้ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้ายืนเหนือ 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ มองเป้าหมายถัดไป 1,818 1,833 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะทำให้ แนวโน้มและโมเมนตัมของทองคำในระยะกลางกลับมามีทิศทาง sideway นะครับ จากปกติเป็น sideway down เพราะว่าผ่านกรอบที่เป็นทิศทางขาลง หรือเป็นลักษณะของการอ่อนตัวซึมตัวลง หรือว่ายืนเหนือ 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ ทั้งนี้หากคิดเป็นราคาเงินบาทนะครับ ในส่วนของแนวต้านในโซน 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะอยู่ประมาณ 28,350 บาทต่อบาททองคำแล้วก็ต้านถัดไปอยู่ประมาณ 28,600 บาทต่อบาททองคำนะครับเงินบาทวันนี้เริ่มมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่าด้วยนะครับหลังจากในช่วง 2 วัน 3 วันที่ผ่านมาเริ่มมีสัญญาณของการแข็งค่าค่อนข้างมากก็น่าจะทำให้ราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศขยับแล้วก็ดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีกว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับในส่วนของแนวรับประเมินไว้แถวๆระดับ 28,000 บาทต่อบาททองคำถึง 27,750 บาทต่อบาททองคำนะครับก็เป็นจุดหรือเป็นโซนในส่วนของการทยอยเข้าซื้อคืนหรือค่อยๆทยอยเก็บในส่วนของตัวราคาทองคำเมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมานะครับทั้งนี้ในส่วนของโปรโมชั่นสำหรับฝั่ง YLG Bullion นะครับก็เป็นการลดการวางเงินประกันจากระดับ 100,000 ตอนนี้วางเงินประกันเพียงแค่ 50,000 นะครับสามารถเทรดทองคำแท่ง 99.99 ได้สูงสุด 1 กิโลทองคำแท่ง 96.5 ได้สูงสุด 60 บาทนะครับถ้าสนใจก็โทร 02-687-9888 หรือว่าสนใจในส่วนของโปรแกรมออมทองกับ YLG ได้เช่นเดียวกันนะครับขั้นต่ำต่อวัน 100 บาทเท่านั้นขั้นต่ำต่อเดือนก็ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถทัก LINE ทัก Inbox เข้ามาเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ Marketing ติดต่อกลับไปนะครับ ในส่วนของปัจจัยที่ต้องจับตาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับสำหรับคืนนี้เวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI นะครับเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการผลิตเช่นเดียวกันนะครับถ้าเงินเฟ้อเร่งตัวหรือขยายตัวขึ้นจะเป็นปัจจัยลบกับตัวราคาทองคำนะครับนอกจากนี้ทุ่ม 30 นาทีจะเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับภาคการแรงงานในฝั่งสหรัฐแล้วก็4 ทุ่มจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์นะครับก็อาจจะส่งผลต่อราคาน้ำมันแล้วก็ทิศทางเงินเฟ้อได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ตามสำหรับวันนี้เนื้อหามีประมาณเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ